วาระร้อนๆว่าด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กลายเป็นข้อถกเถียงกันอย่างเข้มข้นในแวดวงสังคม ในหมู่นักวิชาการ ลุกลามไปถึงฝ่ายการเมือง มีข้อวิจารณ์ มีข้อโจมตี มีการกล่าวหากันอย่างรุนแรง วันนี้เรามาอยู่ที่นี่นะครับ ที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในรายการเบื้องหลังคน
เบื้องหลังข่าวเราจะพาไปเปิดมุมคิดของนักศึกษาปัญญาชน ที่กำลังศึกษาอยู่ในคณะนิติศาสตร์แห่งนี้ครับ ว่าพวกเขามีมุมมองอย่างไรกับปมปัญหาร้อนๆที่เกิดขึ้นในสังคมยามนี้ครับ
ปัญหาของหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่ปัญหาหลักการตามมาตราหนึ่งสองแต่เป็นปัญหาของกระบวนการยุติธรรมของไทย เพราะอะไรครับเพราะกระบวนการยุติธรรมของไทยนั้นเป็นกระบวนการยุติธรรมที่อยู่ภายใต้นักการเมืองนะครับเบอร์หนึ่งของกรมตำรวจก็อยู่ภายใต้การเมืองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้องคาพยพของกระบวนการธรรมทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้การเมืองไปด้วย เพราะฉะนั้นปัญหากระบวนการธรรมจึงไม่ใช่เฉพาะหนึ่งหนึ่งสองแต่หมายถึงปัญหาอื่นๆรวมไปทั้งหมด ด้วยเหตุนี้เองสยามประชาภิวัฒน์จึงพยายามจะแยกแยะให้เห็นว่า หลักการควรจะเป็นอย่างไรปัญหากระบวนการปฏิบัติเป็นอย่างไรปัญหากระบวนการธรรมไทยปัญหาควรจะเป็นอะไรแยกเนื้อแยกน้ำแยกกากออกมาแล้วก็พอยไปที่ประเด็นใดเป็นปัญหาที่ควรจะแก้ไขก็ต้องแก้แต่ไม่ใช่ไปทำลายหลักการใหญ่สำคัญของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นจุดยืนของสยามประชาภิวัฒน์ก็คิดว่าหนึ่งเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นหลักการสำคัญหลักการใหญ่ประการที่สอง มาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยหลักการไม่ใช่ปัญหาสอดคล้องถูกต้องในฐานะที่เป็นประมุขแห่งรัฐประการที่สามประเด็นที่เป็นปัญหาใหญ่คือกระบวนการธรรมเรื่องของวิธีปฏิบัติต่างๆซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สังคมไทยต้องปฏิรูปกระบวนการธรรมซึ่งไม่ใช่เฉพาะหนึ่งหนึ่งสองยังโยงเรื่องอื่นอีกมากมาย
การรณรงค์เนี่ยนะครับเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นเนี่ยนะครับเป็นเพียงก้าวแรกนะครับของการไปปรับเปลี่ยนนะครับอุดมการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่กำกับการใช้กฎหมายนะครับขององค์กรผู้ปฏิบัติการทางกฎหมายทั้งหลาย นั่นหมายความว่านะครับหลังจากที่รณรงค์ในเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับ บรรดากฎเกณฑ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับที่เกี่ยวพันกับสถาบันกษัตริย์ กฎเกณฑ์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับที่เกี่ยวพันกับองค์พระมหากษัตริย์ในรัฐธรรมนูญและ พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะครับ จะต้องมีการอภิปรายกันต่อไปอย่างกว้างขวางในสังคมไทย การ เสนอเนี่ยนะครับ การเสนอแก้ไขกฎหมายมาตรานี้นั้นเนี่ยจึงเป็นเพียงก้าวแรกนะครับของการพูดถึงการปฏิรูปนะฮะสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยนะครับทั้งระบบนะครับ จึงไม่ใช่การเสนอนะครับแล้วก็พอใจเมื่อกฎหมายฉบับนี้เนี่ยผ่านการพิจารณาของสภาแล้วแล้วก็จบอยู่แค่นั้นนะฮะแล้วผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับในการทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยนะครับดำรงอยู่นะครับโดยสอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยนะครับและดำรงอยู่อย่างสง่างามในเวทีนะครับหรือในประชาคมระหว่างประเทศนะครับ
น้องสรวิทย์เป็นนักศึกษานิติศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์ปีสองตอนนี้แน่นอนว่ารู้นี่ว่าเขาเถียงกันเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ครับ
ในมุมของเราเราคิดยังไงกับเรื่องนี้
ถ้าถ้าจะเอาว่ามุมมุมของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสองเหรอครับ เอาเรื่องไหนดีครับ เรื่อง
เราเห็นเขาเถียงกันอาจงอาจารย์ใช่ไหมฮะแล้วส่วนหนึ่งคือเริ่มต้นเนี่ยจากอาจารย์ธรรมศาสตร์ด้วย
อ๋อ คือคือในมหาวิทยาลัยนะครับ อย่างที่ท่านผู้ประสาทการอาจารย์ปรีดีท่านว่าไว้นะครับ
อ่า
คือเป็นบ่อน้ำสำหรับดับกระหายความใคร่รู้ของราษฎรนะครับ มหาวิทยาลัยเนี่ยก็เปรียบเสมือนห้องทดลองทางสังคมศาสตร์ คณะนิติศาสตร์เองก็จะเป็นคณะที่สัมผัสมีกฎหมายต้องบังคับใช้กับประชาชน ในระบอบประชาธิปไตยอย่างรัฐไทยเองเนี่ยก็ยึดถือหลักนิติรัฐและกฎหมายเป็นใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น ห้องทดลองของเราก็คือทดลองว่าถ้ามีกฎหมายฉบับนี้ออกไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
มีกฎหมายที่ยังบังคับใช้อยู่ดีหรือไม่มีผลกระทบในข้อดีข้อเสียอย่างไร
อืม
อาจารย์กลุ่มคณะนิติราษฎร์เองหรือกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์เองเนี่ยก็เป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์นะครับ ทดลองทางวิทยาศาสตร์ว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นอย่างไร ทางอาจารย์ฝ่ายนิติราษฎร์อาจจะมองว่ากฎหมายมาตรา สิบสอง อาจจะมี ข้อข้อผลกระทบซึ่งมีผลกระทบในทางแง่ลบกับหลายๆภาคส่วนมากกว่าผลกระทบในทางแง่ดี ท่านก็เสนอความคิดเห็นทางวิชาการว่าเออมันควรจะเป็นอย่างไรบ้างในอนาคต ในขณะเดียวกันก็ต้องมี feedback ของอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับในการวิจัยว่าผมก็เห็นด้วยนะด้วยสาเหตุอะไรหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่
อืม
เนี่ยครับ
แล้วบรรยากาศแบบนี้มันทำให้เราเราได้อะไรเออ
เป็นเรื่องที่ดีมากเรื่องที่ดีมากครับ เพราะว่าวงการทุกวงการในทางวิชาการเนี่ยจะขับเคลื่อนไปเรื่อยๆในข้างหน้าได้ ก็ต่อเมื่อมีคู่กรณีซึ่งฝ่ายหนึ่งเสนอมา
อืม
มี thesis อีกฝ่ายหนึ่งก็มี anti thesis สุดท้ายทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะ
อืม
synthesis เป็นผลสังเคราะห์ และสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ดีคือสังคมก็จะ
อืม
อืม
ตกผลึกแล้วก็ได้ผลประโยชน์ต่อไป
กับข้อถกเถียงของแวดวงที่เป็นนักวิชาการหรือว่าอาจารย์ที่มาสอนเรา แต่ว่าข้อถกเถียงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยยังไม่ตกผลึก เราในฐานะที่เราเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์เนี่ยเรามองยังไง
เราก็ต้องเลือกบริโภคนะครับ เพราะว่าข้อมูลแต่ละส่วนเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือมันเป็นแค่กระสุนนัดแรกนะการที่อาจารย์กลุ่มคณะนิติราษฎร์เนี่ยนำเสนอข้อมูลไปเป็นแค่กระสุนนัดแรก
อืม
ต่อไปคือเราต้องรอดูก่อนว่าสังคมตอบโต้ออกมาเป็นอย่างไร
รู้สึกสับสนไหม งง
มันเรียนกฎหมายมันมีเรื่องที่ต้องเถียงกันเยอะครับ
ตกลง
ก็ต้องสับสนเป็นธรรมดาแต่ว่าพอเราจับหลักได้แล้วเนี่ยเราจะเข้าใจว่าแต่ละฝ่ายคิดอย่างไร
อ่า
นิติราษฎร์อาจจะมองว่ากฎหมายมาตรานี้เนี่ยนอกจากจะทำ ต่อส่วนรวมนะฮะอาจจะมองโอ้มันมันมีมาตรการที่ค่อนข้างรุนแรง ในขณะเดียวกันเขาก็นำเสนอเหมือนกันว่ามาตรการเหล่านี้เนี่ยแทนที่มันจะคุ้มครองตัวสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันจะกลายเป็นการทำให้สถาบันเนี่ยถูกสัมผัสมากเกินไปหรือเปล่า
อืม
นี่คือเป็นเป็นทัศนะของฝ่ายนิติราษฎร์อีกฝ่ายหนึ่งอย่างฝ่ายสยามประชาภิวัฒน์เป็นต้นนะครับก็อาจจะมองว่ากฎหมายมาตรานี้ไม่มีปัญหา
อืม
มีปัญหาแค่ผู้บังคับใช้กระบวนการในการบังคับใช้ว่ามันจะก่อความไม่เป็นธรรมในสังคมขึ้น
อืม
อืม
นะหลักมันต่างกันแค่นี้เขาเถียงกันด้วยหลักแค่นี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะตัดสินใจว่าเราจะเชื่อตามหลักไหนแค่นั้นเอง
อืม อืม
แล้วทั้งสองฝ่ายก็อาจารย์ทั้งนั้น
อืม
ทั้งนั้นเขามีเหตุผลถ้าไปอ่านดูนะครับทั้งสองฝ่ายมีเหตุผลทั้งคู่ดีทั้ง
อ่า
อ่า
คู่เลย
อ่างงไหม
ในฐานะ
ไม่ไม่งงไม่มีไม่มีอะไรฮะหลัก
เออ
เข้าใจไหมเป็นนักศึกษาปีสองเข้าใจนะเข้าใจทั้ง
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
อืม
สองหลัก
เข้าใจทั้งสองหลักครับหลักคิดมันแค่ต่างกันอย่างเดียว
เออ
ในฐานะที่เราเป็นผลผลิตของอาจารย์จากธรรมศาสตร์
อืม
เป็นผลผลิตของคณะนิติศาสตร์ เรามองว่าการแก้ไขกฎหมายที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้แล้วมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองเข้ามาแวดล้อมเนี่ย หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเนี่ยมันจะทำไปสู่ความขัดแย้งเรามองยังไง
คือคือเรื่องทางกฎหมายนะครับอย่างที่บอกไปบ้านเมืองเราเป็นนิติรัฐคือปกครองด้วยกฎหมายเป็นเรื่องธรรมดามากเมื่อมีกฎหมายออกมาฉบับหนึ่งมันต้องสัมผัสกับประชาชนสัมผัสผลประโยชน์ของประชาชนก็ต้องมีฝ่ายหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยอีกฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยฮะตรงนี้เนี่ยผมมองว่าการที่จะแก้หรือไม่แก้เนี่ยมันไม่ได้สำคัญหรอกครับว่าแก้ได้ไหมเพราะว่ากฎหมายเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนเพื่อเอื้อประโยชน์ให้คนส่วนใหญ่จะแก้หรือไม่เนี่ยสุดท้ายถ้าจะแก้จริงๆก็แก้ได้อยู่แล้ว
อ่า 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 อ่า
อ่า
ทีนี้ต้องสนใจว่าเนื้อหานี่เป็นอย่างไรนะฮะ
อืม
คือในทางประชาธิปไตยนะครับอย่างที่บอกไปมันมีการปกครองโดยประชาชนอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนถูกไหมฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่ประชาชนตัดสินใจด้วยเสียงข้างมากแล้วเนี่ยมันจะถูกเสมอถูกไหมฮะอย่างเช่นสมมติประชาชนทุกคนเป็นคนชั่วหมดกันหมดเลยหกร้อยคนนะ
อืม
สี่ร้อยคนเสียงข้างมากบอกฆ่าคนไม่ผิดออกกฎหมายสิ่งฆ่าคนไม่ผิดถามว่าในศีลธรรมมันผิดไหมมันผิดถามว่าไอ้สิ่งที่ประชาชนออกไปอย่างเงี้ยมันถูกชอบด้วยกฎหมายมันอาจจะชอบแต่มันขัดเจตจำนงทั่วไป
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นคุณค่าที่เราเคารพอะไรกันบางอย่างอยู่
อืม อ่า
สถาบันพระมหากษัตริย์เองก็เฉกเช่นเดียวกันในระบอบประชาธิปไตยถ้าเรายอมรับนะครับว่าเรายอมรับให้องค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขยอมรับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
อืม อืม อืม
เราก็เท่ากับว่าเรายอมรับในคุณค่าการมีอยู่ของสถาบันพระมหากษัตริย์มาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็เช่นเดียวกัน
อืม
อืม
เป็นส่วนหนึ่งของการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งคุณค่าแห่งการอยู่ร่วมกันนั้น
อ่า
อืม
ถ้าเกิดเรามองว่าคุณค่านี้ยังเป็นประโยชน์อยู่ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นว่าเป็นประโยชน์อยู่นะครับส่วนผมเองแล้วก็เอกธรรมศาสตร์ด้วยเนี่ยก็คงจะต้องคงไว้ซึ่งมาตรการในการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์จะมา
อืม ต้องแก้ไหมต้องปรับลดโทษไหมในมุมของเรา
จะจะแก้ไม่แก้นี่ต้องไปดูต่ออ่ะคราวนี้
อืม
เขาบอกว่าโทษมันรุนแรงถ้าเปรียบเทียบกับรัฐอื่น
เออ เออ
จะเปรียบเทียบอย่างนั้นเนี่ยมันไม่มันก็ไม่น่าจะถูกต้องเพราะว่า
อืม
มันคือการตัดทุกบริบทออกไปแล้วบอกแค่ว่าตัวเลขมันต่างกัน
เออ
เราต้องไปดูว่ารัฐอื่นรัฐอังกฤษอย่างเงี้ยเขามีบทบาทมีประวัติศาสตร์ในการจำกัดอำนาจของพระมหากษัตริย์มาตลอดเพราะฉะนั้น
เออ
อืม
มันก็จะมีทิศทางซึ่งโอเคกฎหมายอาจจะไม่รุนแรงมากแต่อย่างบ้านเมืองของเราเนี่ยเราไม่เคยผ่านการเป็นสาธารณรัฐเราไม่เคยการผ่านการว่างเว้นพระมหากษัตริย์
เออ อืม
เราเราพึ่งพระบรมโพธิสมภารภายใต้พระมหากรุณาธิคุณมาโดยตลอด
อืม อืม
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะแก้ไขกฎหมายหรือจะปรับลดกฎหมายเนี่ยเราต้องดูด้วยบริบทสังคมพร้อมหรือเปล่า
อืม
อ่า
นะบริบทสังคมยอมรับได้ไหมถ้าเกิดจะอ่ะปรับลดอ่ะให้มันโทษลดน้อยลงให้ดุลพินิจมันแคบลงหรืออะไรอย่างนี้
อ่า
มันขึ้นอยู่ว่าบริบทสังคมยอมรับได้หรือเปล่า
เวลาเราเวลาเราเรียน แน่นอนว่าอาจารย์กลุ่มนิติราษฎร์ก็ต้องมาสอน
แน่นอนที่สุดครับ
ใช่ไหม
ใช่
หลายวิชาด้วยนะ
ใช่ครับหลายวิชา
มันได้รับอิทธิพลไหม
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอาจารย์เนี่ยมีอิสระในทางวิชาการก็จริงแต่ท่านจะไม่แปดเปื้อนความคิดของท่านให้กับนักศึกษาซึ่งท่านมองว่าเป็นวัตถุอย่างเดียวที่เป็นกลางท่านต้องสอนนักศึกษาด้วยความคิด คือคิดอ่านอย่างไรเนี่ยไม่เป็นไรแต่สอนด้วยหลักโอเคแต่ท่านจะไม่เอา
อ่า
ความคิดเห็นส่วนตัวมาแสดง
ไม่มี
ในห้องเรียนไม่มี
ทั้งอาจารย์วรเจตน์อาจารย์ปิยบุตรไม่มี
ไม่มีแน่นอน ไม่เคยมีครับผมเรียนกับท่านอาจารย์สาวิตรีซึ่งเป็นแกนนำคณะนิติราษฎร์
เออ อ่า
โดยตรงนะครับในขณะเดียวกันผมก็ได้เรียนกับอาจารย์สายอื่นซึ่งอาจจะมีความเห็นไม่สอดคล้องกับนิติราษฎร์เช่นเดียวกัน
อ่า
ทุกท่านไม่เคยที่จะเอาความเห็นส่วนตัวมากล่าวร้ายอีกฝ่ายหรือมาโน้มน้าวนักศึกษาให้เห็นตามท่านเพียงพูดจากหลักอย่างมากที่สุดพูดจากหลัก
อ่า อ่า
แค่นั้น
เป็นยังไงเราเห็นหนังสือพิมพ์กับข้อเสนอที่หลากหลายเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นข้อที่ดีของสังคมอะครับที่จะได้มีการถกเถียงเริ่มเริ่มเข้าใจถึงปัญหาของกฎหมายที่แบบเกิดขึ้นในสังคมในปัจจุบัน ถ้าบอกว่าถ้าเกิดว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาไม่นำเสนอในสิ่งที่ประชาชนจะควรจะต้องรับรู้เนี่ย
อืม
บางทีก็จะไม่เกิดกระแสที่จะต้องถกเถียงว่าในสังคมไทยเรามันมีปัญหาบางอย่างอยู่ครับ
อืม
อืมเรียนเรียนกฎหมายแล้วตอนนี้มันมีหลายทฤษฎีใช่ไหมหลายแนวคิด
ครับผมก็คิดว่างั้น ครับมีอะไร ครับ
เราจัดระบบยังไงเวลาเราเราเรามองประเด็นต่าง
ก็ตอนนี้พูดถึงของปีสองนี้ก็ยังเรียนอยู่ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับก็จะเรียนที่ทางด้านทางกฎหมายมหาชนก็จะเป็นกฎหมายมหาชนเบื้องต้นแล้วก็กฎหมายแพ่งหลักทั่วไปที่ยังเรียนอยู่ก็จะจับหลักเกี่ยวกับว่าพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยควรเป็นอย่างไรแล้วก็หลักฐานฐานพื้นฐานของนิติรัฐควรจะเป็นอย่างไรซึ่งทำให้นักศึกษาเนี่ยได้หลักการขั้นหนึ่งแล้วนำไปวิเคราะห์กับสิ่งที่เขาได้รับรู้มาทางข่าวสารต่างๆว่า
ๆเออ เออ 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 เออ
ตอนนี้ประเทศไทยเราอ่ะเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่า
แต่มันก็ไม่เหมือนกันนี่ใช่ไหมฝ่ายหนึ่งก็อธิบายอย่างหนึ่งฝ่ายหนึ่งอธิบายอย่างหนึ่ง
ครับ
เราจะจัดการ แนวคิดนี้ยังไง
คือ มุมมองของประชาธิปไตยมันมีหลากหลายครับถ้ามันไม่หลากหลายเนี่ยก็คงจะไม่ใช่สังคมประชาธิปไตย
อืม
คือ ถ้าแต่จุดหนึ่งเนี่ยคือตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนของการถกเถียงกันอยู่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสังคมไทยเนี่ยประชาธิปไตยแบบในสังคมไทยเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร
อืม อืม
ถ้าถ้ามันเกิดมีข้อสรุปจุดหนึ่งขึ้นมาเนี่ยก็คือ ก็จะไม่เกิดการถกเถียงกันนะครับคือตอนนี้ทุกคนต้องการคำตอบในจุดหนึ่งที่สังคมจะยอมรับร่วมกันได้
อืม
ประเด็นคือว่ามันถูกจุดขึ้นมาจากรั้วของธรรมศาสตร์ในฐานะที่เป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
ครับ
เรามองประเด็นที่ถูกหยิบขึ้นมาถกเถียงกันในสังคมยังไง
ผมมองว่า คือในเมื่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยของประชาชนนะครับคือประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้ามา รับรู้ก็คือเราเป็น จุดที่ สร้างชนวนให้ประชาชนเนี่ยเกิดความรู้สึก เอ่อตื่นตัวในการที่จะเข้ามาถกเถียงเรื่องปัญหาทางการเมืองนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยตั้งแต่ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่เหมือนเป็นของประชาชนอยู่แล้วเข้ามาแสวงหามางานนิทรรศการมาการเสวนาซึ่งไม่ว่าจะกลุ่มนิติราษฎร์หรือกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์เองเนี่ยก็มีการจัด
อืม
งานเสวนาในมหารั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งประชาชนก็สามารถเข้ามาได้แล้วก็ทุกคนก็จะได้ข้อมูลและความรู้เพื่อนำเอาไปวิเคราะห์และตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง
อืม อืม
เราเคยคิดไหมว่าด้วยข้อเสนออันบริสุทธิ์ของวิชาการเนี่ยแต่ถูกฝ่ายการเมืองหยิบยกเอาไปฉกฉวยหาโอกาส
ครับ อ๋ออันนี้มีอยู่แล้วครับคิดว่าเยอะอยู่ด้วยเพราะว่าในจุดจุดหนึ่งคือบางทีเนี่ยฝ่ายการเมืองอาจจะถกเถียงว่าเออนักวิชาการจะรู้อะไรเกี่ยวกับทางด้านปฏิบัติ
อืม อืม
แต่เอาเข้าจริงๆแล้วคือในเมื่อหลักทางทฤษฎีเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนร่วมกันยึดถือมานานจะการการที่บอกว่าถ้าเราไขว้เขวออกไปจากทางทฤษฎีมากไปเนี่ย
อืม
บางทีมันก็อาจจะเป็นจุดตัวจุดชนวนที่บอกว่าทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดการต่อต้านก็ได้เพราะว่าความรู้สึกคือทฤษฎีเนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนควรจะต้อง คือยึดถือได้แล้วก็มาถกเถียงกันนะครับว่ามัน
ก็บางบางทีทหารใหญ่ก็บอกว่าเออเนี่ย อ่านแต่หนังสืออายุนิดหน่อยแล้วก็มาอยากจะเปลี่ยนแปลงนั่นเปลี่ยนแปลงนี่
ครับ
คิดยังไง
ผมคิดว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขครับว่าอายุเท่าไหร่อะไรยังไงคือ
อืม อืม อืม
ผมว่าความรู้สึกของคนไทยเหมือนกันนะครับว่าทุกคนก็อยากให้ประเทศไปสู่สิ่งที่ดีครับเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าคุณมีอายุเท่านี้ผมอาบน้ำร้อนมาก่อนอย่างเงี้ยมันเป็นการตัดสินที่ด่วนเร็วเกินไปครับบอกว่า
อืม
คือ นักศึกษาเขาก็มีการตื่นตัวเขาก็พยายามที่จะรับรู้แล้วพยายามเข้าใจในปัญหาสังคมไทยครับจะบอกว่าเขาตัวเลขยังน้อยก็
อืม
ไม่น่าจะถูกต้องนะครับ
อืม
หลังจากข้อเสนอของนิติราษฎร์ออกไปเนี่ยทำให้ฝ่ายการเมืองบ้างแหละทหารกองทัพประชาชนบางส่วนเนี่ย
ครับ
เริ่มที่จะไม่เห็นด้วยหรือว่าไม่มีกระแสตอบรับจากข้อเสนอของกลุ่มนิติราษฎร์
ครับ
ทำให้ความเชื่อถือของเราต่อตัวอาจารย์เนี่ยลดลงไปไหม
ไม่ครับเพราะว่าเวลาเราเรียนในคณะอย่างที่เพื่อนเขาบอกมาว่า เขาอาจารย์ท่านไม่เคยสอนเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับความเห็นของท่านจะเป็นแบบว่าจะเน้นเรื่องหลักการเป็นหลัก
อืม
เพราะฉะนั้น ไม่ไม่ไม่เคยรู้สึกว่าเออสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราลดคุณค่าลดความเคารพในตัวท่านอาจารย์ลงไปเพราะว่าอาจารย์ไม่เคยนำเอาความเห็นของท่านเข้ามาใส่ ครับ
อืม
อาจารย์ของเราถูกด่าอย่างรุนแรงว่าเป็นนิติเรศบ้างแหละ
ครับ
เราโกรธไหมที่คนมาด่าอาจารย์เรา
ผม ก็ไม่โกรธครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกทุกคนเนี่ยสามารถถกเถียงกันได้ในเมื่อเขาไม่เห็นด้วยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคัดค้านแล้วก็ถกเถียงด้วยเหตุผลว่าทำไมเขาไม่เห็นด้วยครับซึ่งไอ้คำว่านิติเรศเนี่ยบางทีแล้วอาจจะเป็นการดูยัดเยียดอาจารย์เกินไปที่แบบเออให้เขาเป็นเสื้อแดงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับแต่ผมเชื่อว่าถ้ามองในเหตุผลของอาจารย์ที่เขานำเสนอบางทีก็มีจุดที่เขาก็อยากให้สังคมไทยเห็นแล้วนำมาถกเถียงกันเหมือนกันนะ
อืม อืม เราได้แลกเปลี่ยนกับอาจารย์กลุ่มนิตินิตินิติราษฎร์บ้างไหม
ครับผมเรียนรัฐธรรมนูญกับอาจารย์บรเจต
แล้วเป็นยังไงได้ได้ได้แลกเปลี่ยนได้พูดคุย
ครับ
แนวคิดแล้วเรารู้สึกคิดยังไงบ้าง
ก็ ผม ไม่ค่อยไม่เคยคุยกับท่านเป็นโดยตรงอะครับก็จะแบบว่านั่งฟังเกี่ยวกับที่สิ่งที่อาจารย์สอนว่าหลักประชาธิปไตยเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
ก็ก็
มันเป็นอย่างที่
รู้สึก
บางฝ่ายเขาโจมตีไหมว่าเนี่ย รับใช้ทักษิณหรือว่าจะล้มล้างสถาบันหรืออะไร
ไม่ไม่เคยครับอาจารย์อาจารย์ก็ไม่เคยพูดถึงกับว่าสถาบันกษัตริย์ในแง่มุมนั้นจะเป็น
อ่า
แบบว่าต้องต้องการท่านต้องต้องการให้ คือคือสังคมมาถกเถียงกันครับว่าปัญหาตอนนี้มันมีอยู่ว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยกำลังถูก วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากจะทำอย่างไรให้
อืม
สถาบันกษัตริย์เนี่ยยังเป็นที่เคารพรักของสังคมไทยอยู่ได้
ไปตามประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ทุกอย่างก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุผล ได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่ใช่แสดงความคิดเห็นอย่างหยาบคาย สบประมาท อาฆาตมาตร้าย ไม่ว่าจะแสดงออกด้วยกิริยาหรือวาจาก็ตาม อะไรที่เป็นวัฒนธรรมของคนไทยก็ควรที่จะเก็บไว้รักษา อนุรักษ์ เคารพ และเทิดทูน ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้เกิดมาในช่วงเวลาที่ได้เห็นพระองค์ท่านทรงงานหนัก เยี่ยมราษฎรทุกภูมิภาค แต่ก็รู้สึกโชคดี ที่เราได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูล ศึกษาพระราชกรณียกิจทำให้เราได้สำนึกและคิดเองได้ว่าทำไมเราถึงรักในหลวง เราเป็นคนไทยเหมือนกันค่ะ อาศัยอยู่ใต้ร่มพระบารมีเดียวกัน เพียงแต่บางคนอาจได้รับข้อมูลที่ไม่เหมือนกัน ข้อมูลที่ถูกบิดเบือน ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ยิ่งในทางการเมืองที่เราต่างมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน แต่เราไม่สมควรที่จะดึงพระองค์ท่าน มาเป็นเครื่องมือทางการเมืองโดยเด็ดขาด
ในมาตรา สิบห้า นะครับของพระราชบัญญัติว่าด้วยการเข้าชื่อเสนอกฎหมายพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งยังใช้บังคับอยู่ มีกำหนดเอาไว้ในหมวดสี่บทกำหนดโทษว่า ผู้ใด กระทำการใดโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย เพื่อมิให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สามารถใช้สิทธิ์เข้าชื่อเสนอกฎหมายหรือขัดขวางการดำเนินการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงห้าปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นะฮะ อันนี้ฝากไปนะครับยังบรรดาบุคคลทั้งหลายที่จะที่จะทำลักษณะเป็นการขัดขวางครับ
เราอ่า
สนุกไหมที่เรียนนิติศาสตร์ในช่วงที่มีการถกเถียงกันเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
สนุกมากค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราได้เปิดโลกทางความคิดว่า มีแนวคิดเห็นยังไง เราเรียนด้วยหลักการเนี่ยที่ที่ผ่านมาคือเราเรียนด้วยหลักการ แล้วเราก็จะมีมันเหมือนกับเป็นข้อเท็จจริง มันมีมันมีเรื่องราว มันมีเหตุการณ์ให้เราได้มาถกคิดให้เรามาได้พูดถึงกันอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับคุยกับอาจารย์คุยกับเพื่อนมันเหมือนกับได้
อืม
ทำให้เราตกผลึกในเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวัน โดยไม่ใช่มันไม่ได้มันไม่ได้ติดอยู่กับตำราแล้ว
อันนี้เราเห็นของจริงเลย
ใช่ค่ะมันมีมันมีข้อเท็จจริง มันมีเรื่องราว มันมีเหตุการณ์อะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้น แล้วมันมีมันมีภาพที่ทำให้เราคิดเองได้ ก็คือให้เราวิเคราะห์เองโดยที่มันไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ที่อาจารย์เขายกตัวอย่างมาให้เรา
อืม อืม
อ่า
เวลาเราเรียนใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่แท้จริง เหตุการณ์ที่เราเห็นอยู่ทุกวันอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าอาจารย์เอามา พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็เห็นข้อเท็จจริงของมันแล้วก็ออกมาวิเคราะห์กับเพื่อนมาวิเคราะห์กับอาจารย์ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้มันสนุกตรงที่แบบได้แลกเปลี่ยนความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเราเห็นข้อถกเถียงทางวิชาการผ่านหน้าหนังสือพิมพ์ผ่านหน้าสื่อต่างๆเนี่ยทั้งเห็นด้วยและฝ่ายไม่เห็นด้วยเรารู้สึกยังไง
เออเพราะว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีก็คือ คือเราต้องยอมรับก่อนว่าเออเรากำลังอยู่ในสังคมที่มีความหลากหลายทางความคิดเราอยู่ในสังคมที่อยู่ในยุคของประชาธิปไตยใช่ไหมคะนี่คือความหลากหลายฉะนั้นมันต้องมีความหลากหลายทางความคิดมันมีสิ่งที่ ดีและไม่ดีสิ่งที่ทุกคน เปิดออกมาแล้วเห็นด้วย เปิดออกมาแล้วไม่เห็นด้วย
อืม
นี่คือสิ่งที่เรากำลังอยู่ในเอ่อเหตุการณ์ที่เรากำลังเผชิญในสิ่งที่ เอ่อทุกคน กำลังถกกันในหลากหลายความคิดกำลังมีความคิดที่หลากหลาย แล้วมัน
อืม
มันจะทำให้เราเราเห็นอะไรที่หลากหลาย ไม่ใช่เห็นภาพเดียว
อืม
แล้วเราเองเพิ่งอยู่ปีสองเองโอ้โหนี่เถียงกันเรื่องระดับชาติอะ
ใช่ค่ะ <laughs>
เครียดไหมหรือว่าสับสนไหม
อืมช่วงแรกๆก็ก็พยายามจะจับใจความในสิ่งที่เขาถกเถียงกัน เพราะว่าเพราะว่าเราก็อยู่ในปีสองใช่ไหมคะเราก็เพิ่งเรียนพวกหลักการทางโดยเฉพาะอย่างเงี้ยเป็นหลักการทางมหาชนถูกไหมคะใช่
เพิ่งพื้นฐานเอง ใช่ไหม
อืม
ค่ะมันมีมหาชนเบื้องต้นใช่ไหมคะแล้วปีสองก็เพิ่งเริ่มเข้ามาเรียนพวกรัฐธรรมนูญไม่กี่สองสัปดาห์สามอาทิตย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า เออ
ก็คือมันก็แบบช่วงแรกๆก็พยายามที่จะจับใจความให้ได้ว่าเขากำลังถกกันเนี่ยด้วยหลักหลักการอะไรของกฎหมาย
อืม
ด้วยหลักการอะไรด้วยเหตุผลอะไรใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราก็มานั่ง มานั่งคิดของเราเองว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ย ถ้าเราวิเคราะห์เองเนี่ย
อืม
เราเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
อืม
เราเราเราชอบหรือไม่ชอบ
อืม
แล้วมันมีหลักการที่ถูกต้องไหมในในที่ที่เขาพูดเนี่ยแล้วมันมันใช้ได้ไหมกับสังคมไทยหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เอามาเหมือนกับว่าได้มาเรียนรู้ต่อยอดกับสิ่งที่
อืม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นข่าวมันเกิดขึ้น แล้วเรากำลังเรียนอยู่ด้วย มันกำลังต่อยอดให้เราได้ได้คิดใหม่
อ่า
ๆ แล้วก็ได้ได้มีหลักที่จุดยืนของเรา มีหลักที่เราจะยืน ว่าเราเราจะยืนอยู่ในความคิดไหน
อืม
หรือเราเราจะมีอิสระทางความคิดได้แค่ไหน โดยที่ เขาเขามีเหตุผลอะไรมากมายมา
อืม
มาให้เราขบคิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เรา มีพลังที่จะนำเสนอหรือว่าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น แล้วก็จะได้เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่ทำให้เรา เอ่อไม่ไม่ตกไปอยู่ในเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง แล้วก็
อืม
ไม่ตกอยู่ในความคิดใดความคิดหนึ่งเป็นหลัก แต่มันจะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันมากมายที่เรา ถูกนำมาเสนอให้กับเราคิดอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ศึกษาเต็มๆเนี่ยก็จะแก่นของมันก็จะ
อ่า
อ่า
รู้แค่แก่นว่าเอ้ยแก้มาตราสิบสองนี่มันส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในในสถาบันพระมหากษัตริย์บางส่วนที่ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็จะค้านโหศึกษาเป็นเรื่องธรรมดานะครับของมนุษย์แต่บางส่วนที่ศึกษาลงไปลึกเนี่ยอ๋อพอดูเหตุผลเออบางเหตุผลมันก็เป็นจริงบางเหตุผลมันก็รุนแรงเกินไปก็มีครับเป็นเรื่อง
อ่า อ่า
อืม
ธรรมดาครับ
เราเห็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ไหมที่มีคนออกมาถล่มอาจารย์วรเจตน์
เห็นครับนิติเรสอย่างนี้เป็นต้น
อ่า
อ่า <laughs> อ่า
คิดยังไงคิดยังไง
คือคืออาจารย์อาจารย์ผมนิติราษฎร์เองผมก็ด้วยความเชื่อนะครับว่าท่านเองก็คงเตรียมใจเอาไว้แล้วเพราะประเด็นนี้เป็นประเด็นการเมืองแล้วก็เป็นประเด็นที่โหดร้ายมาก
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเราถูกโจมตีนะครับ
อืม
ผมคิดว่าไม่น่าไม่น่ามีปัญหาสมมุติผมเป็นคนเป็นกลุ่มนิติราษฎร์เองผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าผม
อืม
อ่า
พูดเรื่องนี้ออกไปมันเป็น public issue
อืม
คนที่จะสะท้อนกลับมามันก็มากไปด้วยมันก็เป็น public เหมือนกันดังนั้นถ้าเราจะโดนด่าบ้างก็ก็ต้องยอมรับนะครับแล้วก็ต้องเป็นสาธารณะ
อืม
วัตถุไปโดยปริยาย
คือความขัดแย้งมันเป็นเรื่องธรรมดาครับผมว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมดาในสังคมไทยมากไม่ว่าสังคมไหนครับประชาธิปไตยจะต้องมีการนำมาถกเถียงซึ่งพอคนมองเห็นว่าถกเถียงกันเนี่ยก็จะต้องมองว่าเป็นความขัดแย้งขึ้นมาทันทีซึ่งจริงๆแล้วมันมันก็ไม่ใช่ครับมันมันมันไม่เชิงเป็นอย่างนั้นคือทุกคนกำลังหาเหตุผลของตัวเองมาสนับสนุนเพื่อเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศเราอะครับ
อืม อืม ในคณะเองกลุ่มนักศึกษากลุ่มต่างๆที่อาจจะมีแนวคิดไม่ตรงกันเนี่ย
ครับ
บรรยากาศเป็นยังไง
แนวคิดไม่ตรงกันผมถ้าเป็นของผมนี้ส่วนใหญ่จะพูดกับเพื่อนในคณะนิติศาสตร์กันส่วนใหญ่ก็จะถกเถียง
คุยกันได้ไหมหรือว่าไม่มองหน้ากัน
คุย โอ้ไม่มีมองไม่มีไม่มีมองไม่มองหน้าครับไม่มี
ไม่มี คุยกันได้หมด
คุยกันได้หมดครับคือทุกคน ตอนนี้คือใช้เหตุผลต้องต้องใช้เหตุผลเข้าก็คือเคยอย่างเช่นแบบว่ามีคณะนิติราษฎร์เคยเสวนามาได้ไปฟังไหมเพื่อบางทีเพื่อนกลุ่มสยามที่แบบสนับสนุนกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์อย่างนี้เขาว่าอ้าวไปไปฟังมาเหมือนกันเป็นยังไงบ้างก็มาถกเถียงกันอย่างวันที่หกกุมภาพันธ์นี้ก็จะมีเพื่อนที่เขาไปฟังกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เหมือนกันก็ทางทางที่เขาสนับสนุนนิติราษฎร์เหมือนกันบอกแต่เขาก็อยากไปฟังว่าเหตุผลของเขาเป็นยังไงบ้างแล้วจะมาวิเคราะห์มามากลั่นกรองให้เข้าใจ
อ่า อ่า ทั้งหมดของรายการในค่ำคืนนี้ทำให้เห็นนะครับว่านักศึกษากฎหมายในรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วันนี้มีความตื่นตัวสูงมาก ในการถกเถียงและการสนทนาในประเด็นร้อนๆว่าด้วยมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่แพ้ผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมกันเลยทีเดียวนะครับ
เห็นมุมคิดของน้องๆนักศึกษาแล้วใช่ไหมครับได้แต่เชื่อครับว่านักการเมืองและนักวิชาการจะถกเถียงกันด้วยข้อมูลและความสวยงามตามระบอบประชาธิปไตยและไม่ผลักไปสู่ความขัดแย้งในสังคมครับ
ภารกิจแล้วไม่จบแค่นี้นะครับในรายการเบื้องหลังคน
เบื้องหลังข่าวเลยมีภารกิจไปติดตามทุกความเคลื่อนไหวที่เป็นข่าวรวมถึงบุคคลสำคัญที่เป็นข่าวในบ้านเราครับ
ทุกวันจันทร์ที่นี่ Nation Channel